ปะปะดะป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 ะดะปะปะปะดะ สาธุ ปะปะดะสาธุ ปะปะดะดำ ปะโปเตโตปะปะดะไปเล่นนางเรื่องสาธุ สาธุ สาธุ ปับโปเตโตเป็นพระ ปะปะดะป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 ะดะดะดำ สาธุ ปะดะดะดำ ปะปะดะปะปะปะไปเล่นหนังสาธุ ปะดะดะดำ ปะไปอยู่ที่หนังสาธุ เขาเป็นพระเขาใส่ผ้าเหลือง เหมือนจะได้บุญกุศล แต่ไม่จริงจังเลย เขานั้นเป็นได้แค่ปั๊บปั๊บปะดะปั๊บปะดับ ปั๊บปะดะปั๊บปั๊บนั้นไปอยู่ในหนังสาธุ ปะปะดะปะปะ ปะโปเตโต ปะปะดะปะปะ รักแท้ดูแลไม่ได้ ปะปะดะปะปะ ปั๊บทิ้งไว้กลางทาง สาธุ